สวัสดีแม่สาวดราก้อนบอลสีร้อนแรง
โอ้ สวัสดีค่ะ สีแม่งคือคำพูดคำจาเนี่ยแหละดูมีเสน่ห์มากแต่ว่าเขาไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้น มาเข้ากิจกรรมเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะ
ดีเลยค่ะ นี่นะคือการป่าเป้านะคะ ถ้า มันจะมีลูกดอกอยู่ตรงนี้คนละ3ลูกนะคะ คนหนึ่งคนเนี่ยสามารถเข้าได้แค่1ครั้ง นะคะ ซึ่ง พอเราเนี่ย ปาลูกดอกแล้วถ้าเราปาได้มากที่สุด เราก็จะได้ของและเอาของไปแลกไปรับเป็นรางวัลได้ยังไงล่ะคะนั่นแหละค่ะ
รู้สึกเหมือนไปซาฟารีเวิลด์
ทำไมคุ้นๆจังวะ
อย่า อย่าอย่าอย่า
คือ เล่นนะ
ขอโทษนะเบต้ากูไม่ไหวไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนี่คืองานวัดหรือซาฟารีเวิลด์ ขออีกที
สาวรีก็แย่แล้ว
อืม
ใช่คิดถึงเหมือน
เจ๋ง
อืม
กัน
ใช้ได้เยอะ
เออนึกถึงว่าโดมอะ
ลุงดมอ่ะ
แต่กูจะไม่ได้ไหนเขาใหญ่วะหรือที่ไหนวะสักที่หนึ่งอะ
นั่นแหละค่ะ
ที่
ก็ป้อนโยนกล้วยให้เลยนะคะ
ดอม
ชื่อว่า มันชื่อว่ามูมู
โยนกล้วยได้เลยค่ะ
ไม่อยากจี้ดิ
ไม่แล้วคือกูรู้เลยเจมังกรนี่ชื่ออะไรเจมังกรนี่ชื่อมูมู
ไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าจี้อย่าจี้พอพอพอ
กลับมาตอน แม่ง โอเคงั้น
โอเคค่ะใครจะเริ่มก่อนกันดีคะ
อ๋อโอเค
อุ้ย
เจ๋ง
โอ้
เชี่ยอี
ใช้ได้เยอะ
โอ้
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูจะไม่บอกเลยให้มึงทอยอะไรที่หมาย มึงก็รีบจังเลยใช่ดิ
ก็เด็กก็เมื่อ
ไปตอนนี้
ขอโทษ
กี้เราบอก
ก็ทอย
ครับ
เด็กเช็คไม่ใช่เหรอ
ไปอย่างแรกเลยมาคนที่ติดอยู่ตั้งแต่หน้าสุดจนหลังสุดจะก็จะทอยตามมาเลยครับทอยเป็นเด็ก เช็คมา
มาใครก่อนเมื่อ
เอา
แม่ง
กี้ใครนะ
แคทก่อนแคทก่อน
ได้นัดหนึ่ง
โอเคครับผม
เออไม่ใช่นัดหนึ่งเลยนัด20
เนี่ย 20
20
โอ้ยยึดไปสองกันแล้ว
โอ้
เจ๋ง
เริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว
ไอ้สัตว์ อะไรวะเนี่ย กูไม่คิดอะไรมากถอยไป ไอ้สัตว์ดีไม่บาโดนหัวเขาไอ้เหี้ย
ว่า
โบลิ่งมา โบลิ่งโบลิ่ง
โอ้ยยัดแม่
โอ้
โอ้ย เหี้ย กูจะบ้า เอางี้นะเอางี้นะ
บ้าบอคอแตก
ช้าก่อนนะ ใจเย็นนะ
พวกมึ งจะมาปาเกินหน้าเกินตากูไม่ได้
บ้าบอคอแตก
แล้วกูล่ โอ้
เกือบ
โอ้ก็เยอะ
ไอ้เหี้ยมึงเดือดกันนะโอ้โหมึงจะเดือดกันทุกคนไม่ได้มึงดูอัลเบนี่กูซะก่อนไอ้สัตว์
แล้วกูล่ะ
มึงดูอัลเบนี่กูก่อนนะชิบหาย
มาดูเอามาเนี่ยมา ดูเอามานี่
โอ๊ย
ดูด้วย Dexterity ระดับ10
เหี้ย
เฮ้ย มึงเกินไปอ่ะ พวกมึงเกินไปอ่ะไอ้
ไม่จริง
Holy
เหี้ย
shit
กูอยากอินสปายมากเลยกับเพื่อนแต่
Holy shit
พ่อมึง
มีท่านี้ได้4แต้ม
เฮ้ย
แคสติล23 23ได้3แต้มบวกคิ1เป็นอีก4แต้ม มาอยู่ได้สื่อ0
ไปเลยเฮียกูไปแล้วเฮียกูไปแล้วกูจะ
ไอ้เหี้ยดวงทั้งสัปดาห์ที่มีช่วงมนุษย์ไว้เหี้ย
กูจะบ้า
จบแล้ว จบแล้ว
พวก
พระเจ้าช่วย
ทานโทษนะพวกพี่นี่แบบ
ประเด็นคือ เดี๋ยว เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยมีรันต่อวันจันทร์มีรันอื่นที่ต้องเห็น
ตายแม่มึง
รู้สึกว่าเราจะใช้ดวงหมดไปแล้วนะคะ <chuckles>
มันจบเลย
กูจะบ้าไอ้เหี้ย
มันจบเลยโอเคฮะคนที่ได้มากที่สุดก็คือโบลิ่งที่ได้5แต้มมันมีลูกดอกให้3ลูกโบลิ่งแม่งเคลี้ยงแล้วพร้อมกับตีลังกาเลยฟุ้มตูม แม่งแบบ ไอ้ที่ฮาก็คือแบบว่า3แต้มไอ้สามมันลูกดอกไม่มีอยู่แค่3อันใช่ไหมแต่ลูกโป่งแม่งแตก5ลูกอะ
โปร
<laughs> แตก5ลูกอะไงล่ะ มึง
ปาที
เจ๋ง
อ่า
ลูกโป่งแม่งแตก
มันก็คิดดูแล้วกันนะโกเลแอดมันปาลูกดอกอ่ะ
มึงแตกไป 5ลูกไอ้เหี้ย
คือว่า
มึงปายังไงพี่มึงปายังไงก็คือแบบว่า หยิบ3ลูกมาแล้วปาพร้อมกันหรือว่ากำ3ลูกแล้วเฟี้ยงทีเดียว
ครับผมแบบหยิบขึ้นมาแบบหยิบขึ้นมาทั้งตะกร้าแล้วก็สาดไป
บรรยายมาหน่อยดิ 3ลูก
ผ่าน
แล้วก็สาดไป
กูตั้งใจแบบตั้งใจแล้วแบบ
แหมมันจะมีคนหนึ่งไม่มีโชคนะคะเนี่ยแม่สุดยอดเลยค่ะ
เดินไปละฮะ มีอะไรถ้าได้อะไรก็ค่อยมาว่ากันนะขอไปตัวไปทำใจปะ
<laughs> โอเคค่ะ โอเคครับผม mark ไว้ด้วยนะครับว่าใครได้แต้มเท่าไหร่แล้วเขียนไว้ด้วยนะ
ได้ห้า
โอเค
เอได้สี่
โอสาม
ศูนย์เอาไปดีกูได้4ไงละมึงเอาไปดีเก่งมาก
ก็นั่นแหละเขาถึงได้ชวนไงไอ้เหี้ย
เก่งมาก เอาไปดีเก่งมากเอาไปดีได้4
เอาไปเลยเรียนรูปแล้วเอาไปเลยรูปกูเนี่ยอ่ะนี่รูปไปเลยไอ้เหี้ย
แล้วกูล่ะ
ไอ้เหี้ย
เจ๋ง
เจ๋งไอ้เหี้ย
ใช้ได้นี่เจ๋ง